เดี๋ยววันนี้นะฮะชัยจะพาทุกคนนะครับท่องไปในจักรวาลที่มีความ cosmic มาก ๆ เลยนะฮะย้อนกลับไปสู่ยุค Disco นะครับซึ่งถ้าใครเกิดทันยุค 70 นะครับก็จะต้องรู้จัก Studio 54 Studio 54 เนี่ยเป็นคลับในตำนานของโลกเลยเป็นคลับชื่อดังนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นศูนย์รวมของตัวแม่เหล่าเซเลบริตี้แฟชั่นไอคอนนะครับดีไซเนอร์ไปรวมตัวกันที่ Studio 54 การตกแต่งเนี่ยนะครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจากโรงละคร จะมีความ dramatic มาก ๆ พื้น floor dance floor นะครับ เต็มไปด้วย glitter ถึง 4 ตันคุณ ทุกอย่างจะ sparkle สีสัน colorful สุด ๆ NARS เขาก็เลย create Makeup Collection ล่าสุด ซึ่งเป็น Holiday Collection นะครับ โดยเอาแรงบันดาลใจมาจากสีสัน colorful แล้วก็ Makeup Look ในยุคนั้นเนี่ยมา create Collection นี้นะฮะ ซึ่งชัยเนี่ยนะฮะก็ได้โจทย์มาว่าให้ใช้ Makeup Collection ซึ่งเป็น Limited Edition จาก NARS เนี่ยนะครับมา create look แต่งหน้ากับตัวเองเพื่อไปปาร์ตี้นะฮะย้อนยุคเสื้อพร้อมเห็นไหมฮะดู glitter มีความแจ็คเก็ตหนังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพร้อมลุยพร้อมซ่า พร้อมหรือยังฮะ ตาก็พร้อมเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นลุคเบาๆนะฮะ แมนๆแต่งได้นะฮะ ดูสิฮะวิบวับ คือแค่เห็นก็แบบว่าแข้งขาขยับพร้อมเต้นแล้วนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับปาร์ตี้ปลายปีนี้นะฮะ เราจะออกไปซ่ากันด้วย Makeup Collection นี้แหละจาก NARS ที่ชื่อว่า Studio 54 Collection เชื่อชัย สำหรับในคอลเลกชัน Studio 54 นะฮะ ซึ่งเป็น Holiday Collection ของ NARS เนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยดังนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กลุ่มแรกนะฮะ ก็จะเป็น Disco Dust Lipstick นะครับ ซึ่งเป็น Lipstick เนื้อประกาย shimmer วิบวับสุดๆ นะฮะ เขาบอกว่าชื่อสีเนี่ยนะครับ ตั้งชื่อตาม A-list ตัวแม่ซึ่งเป็นแขกประจำของ Studio 54 เป็น legend นะฮะ มีทั้งหมด 6 สี ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะชื่อว่า Studio 54 Audacious Lipstick นะครับ มีสีนูด สีส้มอิฐนะครับ แล้วก็ไปจนถึงสีแดงแบบแดงเลือดสาดเลยนะฮะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันในคอลเลกชันนี้ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ จะเป็นกลุ่ม Cheek Palette นะครับ นี่คุณแค่ตลับอ่ะ <gasps> ดิฉันอยากกลับไป Studio 54 มากเลยแต่ไม่เคยไปนะ อยากไปมาก ตลับสีแดงนะครับ ชื่อว่า Star Scene อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบว่าสีชมพู soft ๆแล้วก็มีสีแชมเปญตรงนี้นะครับ มาทำไฮไลท์ ส่วนอีกโทนสีหนึ่งนะครับ ที่เป็นตลับสีน้ำเงินสดใสนี้นะฮะ จะชื่อว่า Hustle ก็จะเป็นแบบว่าชมพูอมส้มนะฮะ น่ารักมากเลยเป็นส้มแบบเกรปฟรุตนะฮะ แล้วก็มีสีแชมเปญอีกเช่นกันมาทำไฮไลท์ได้ด้วยนะฮะ สีสวยมากคุณไทยชอบอันนี้มากเลยนะ ตลับเนี้ยปัดแล้วก็จะดูแบบเหมือนคุณเพิ่งจิบไวน์ไปสักแบบว่าแก้วหนึ่งแล้วแก้มกำลังแดงหรือแบบกำลังเขินผู้ชายผู้ชายมาเดอร์ใน Studio 54 นะฮะ เดอร์มาจากออเดอร์ <laughs> เสร็จแล้วนะครับก็จะมี palette อีก palette หนึ่งเป็น palette ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นปัดแก้มแบบ 6 สี ชื่อว่า Free Lover จริงๆแล้วเหมือนรวบเอา 2 ตลับนี้ไว้ในตลับนี้นั่นเอง เพียงแต่ว่าเนื้อจะ matte มากขึ้น จะประกายน้อยกว่า 2 ตลับนี้นะฮะ ทีนี้ Eyeshadow ขาดไม่ได้ในคอลเลกชันนี้นะครับ ตลับจะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับ ชื่อว่า Hype ก็จะมีทั้งหมด 12 สีด้วยกันนะครับ มีสีดำเข้มนะฮะเอาไว้ทำ smoky eyes นะครับ สีเหล่านี้นะครับก็มาเพิ่มประกายที่เปลือกตาให้ดูวิบวับเวลาเต้นไปแล้วก็ปรือๆตาไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้ยคุณไม่มีใครมาคุยด้วยให้รู้ไปนะฮะ เดี๋ยวจะ swatch สี Lipstick Studio 54 Audacious ให้ดูก่อนนะครับ ทั้ง 4 สี ชอบคนออกแบบ packaging นะ คือพอรู้ว่า Lipstick เนี่ยไม่ได้วิบวับ แต่นางก็อุตส่าห์ทำตัวแท่งให้ดูวิบวับนะฮะอันนี้ชื่อสีว่าโมนานะฮะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลไม้มะฮอกกานีนะครับ นี่สีนี้สวยนะฮะ ทาสีนี้นะแล้วใส่แจ็คเก็ตหนังนะ อุ้ยจะต้องดูแบบเท่ๆนะฮะ สีต่อมาอันนี้จะเป็นสีนูดที่ดูผู้ดีมากเลยชื่อว่าเจน สีนี้ก็สวยคุณ จริงๆเป็นนูดในโทนแดงอิดนิดๆกุหลาบหน่อยๆนะฮะ สีนี้คุณถ้าใครรักสีนูดคุณจะต้องโดนสีนี้ชื่อว่าสีบาบรานะฮะ เป็นสีนูดกุหลาบที่สวยมากคุณผู้ชายทาได้ฉันจะบอก ถ้าผู้หญิงหยิบขึ้นมาทาใน dance floor นะคุณเอ้ย จะต้องมีคนมาขอเบอร์คุณแน่ๆเลย เพราะมันเจิดมากๆเลยดูสิ packaging เดี๋ยว swatch สีให้ดูนะฮะ คุณดูสิ นูดผู้ดีสวยมาก ต่อมานะฮะ ถ้าคุณเป็นสายปากไม่แดงแรงไม่มีนะฮะ คุณต้องโดนสีนี้ฮะ ถ้าคุณชอบสีแดงมองหา packaging วิบวับสีม่วงแบบนี้นะครับ เธอชื่อสีว่าคาเมนนะฮะ พี่ซี่จะต้องชอบสีนี้คุณโรซี่โปรดิวเซอร์ของดิฉันนะฮะ เพราะนางเป็นสายลิปแดง คุณเป็นแดงแบบว่าแดงเพลิง คุณเอ้ยเห็นตั้งแต่ปากซอยนะฮะ สีเจิดมาก ๆ เลย ก็เป็น Studio 54 Audacious Lipstick ทั้ง 4 เฉดสีนะฮะ เป็นเนื้อที่ให้สัมผัสแบบ Soft Matte นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้ Soft Matte กำลังมาแรงมากคุณ เป็น matte ที่มีความนุ่มนวล ไม่แห้งไม่แบนเกินนะครับ ยังดูมีความชุ่มชื่น ยังดูมีความมีชีวิตชีวาอยู่ ดังภาพดังนี้ ทั้ง 4 สีนี้นะฮะ แท่งละ 1,350 บาท เนื้อแบบ Soft Matte ไม่มี shimmer ไม่มีแรงสิ้นนะครับ แต่ช่วยให้ริมฝีปากเนี่ยนะครับ ดูอิ่ม ดูชุ่มชื่น แต่ว่าก็ยังดู matte อยู่ ของมีจำนวนจำกัดนะฮะ คอลเลกชันนี้ดิฉันเตือนเลยนะฮะ ว่าเป็น Limited Edition นะครับ Now or Never อยากได้ต้องไวสวยไม่กลัวกลัวไวเชื่อชัย ทีนี้เดี๋ยวจะมา swatch สีของ Disco Dust ให้ดูนะครับ กับ Lipstick ทั้ง 6 สี ซึ่งเขาบอกว่า Disco Dust เนี่ยนะฮะเป็น Lipstick เนื้อประกาย shimmer นะครับ คือตอนแรกชัยดูเนี่ย อุ๊ย pigment ก็คงจะเบาๆ ใส ๆ แล้วก็มี shimmer ไม่ฮะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะฮะ สีแรกนะครับ ชื่อว่าลิซ่านะฮะ เป็นตำนานของ Studio 54 เช่นกันนะฮะ pigment สีมาเต็มนะฮะ แล้วก็ shimmer ไม่หวงเลยค่ะคุณนางใช้ shimmer เปลืองมากเลยเนี่ยฮะ NARS ตอนนี้ถ่ายออกมาข้างนอกไปนู่นมานี่ในตอนกลางวันได้ ไม่จำเป็นเฉพาะตอนคืนสีลิซ่านะ เพราะว่าเป็นสีแดงชมพู อันนี้นะครับคือสีเดบบี้สีนี้เปรี้ยวปิสคุณเป็นสีม่วงพลัมนะฮะ ดูสิ สะท้อนไฟชนิดที่แบบว่าอยู่ดาวอังคารก็มองเห็นนะคะ ปากพุ่งไปถึงดาวอังคารเลยนะฮะ ต่อมานะฮะ อันนี้ก็โอ้อันนี้เป็นออกแนวน้ำตาลทองนะฮะ คือสีที่ชื่อว่า Jerry Jerry Hall ก็นางแบบชื่อดัง เขาเรียกว่าเป็น beauty icon คนหนึ่งของฟรองซัวนานะฮะ สีนี้แอบมีความเหลือบด้วยคุณ น้ำตาลทองเหลือบส้ม เหลือบแดงนิด ๆ นะฮะ มีความแวววาวเหมือน metallic จะดู futuristic ดูมีความ Disco มาก ๆ เลย ใครชอบสีไหนเม้นต์มาเลยนะครับ อยากรู้เหมือนกันนะฮะว่าเราชอบสีเหมือนกันหรือเปล่า ทีนี้สีนี้อุ้ยคุณจะเป็นสายสีนูดคุณก็ไม่ต้องน้อยใจนะฮะ เพราะว่ามีเช่นกันนะครับสำหรับลิปที่เป็นเนื้อประกาย shimmer สีนูดก็มีนะครับ ชื่อว่าสีเบียงกาคุณนะฮะดูซิว้าวตายแล้วคุณตาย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 สีนี้เป็นสีนูดที่เปรี้ยวที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในชีวิตนะฮะคุณดูสิดิฉันสงสัยว่าทาง NARS ประเทศไทยเตรียมสต็อกไว้พอใช่ไหมฮะ เพราะสีนี้นี่จะเป็นอีกสีหนึ่งที่ทำให้เคาน์เตอร์ NARS แตกแน่ๆนะฮะ อันนี้อารมณ์จะเหมือนแบบว่าเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย แต่แอบซ่าแอบเปรี้ยวนะฮะ เหมือนเป็นคุณนายหัวใจร็อกนะฮะคุณเปรี้ยวนะฮะ อันนี้ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าแดงอมชมพู อมม่วงนิดๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นแนวสาย feminine หน่อยนะครับ แต่ชอบความเปรี้ยวซ่านะฮะ ชื่อว่าสีแอนดี้ได้แรงบันดาลใจมาจากแอนดี้วาฮอลนั่นเอง ซึ่งแอนดี้วาฮอลเนี่ยเขาเป็นศิลปิน pop art นะครับ ในยุค 70 ถึง 80 สีนี้ชอบมากคุณเป็นชมพูอมม่วง อมแดงที่จะเปลี่ยนลุคผู้หญิงหวานๆนี่ให้กลายเป็นผู้หญิงแซ่บขึ้นมาเลยทันที สีสุดท้ายนะฮะ สีนี้ก็แซ่บไม่แพ้ใครนะฮะ ชื่อว่าสีแพทสีแพทเนี่ยนะครับก็มาจากแพตตี้สมิธนะครับซึ่งเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังในยุคนั้นนะครับแล้วก็เป็นแขกประจำของ Studio 54 สรุปแล้วในบรรดา 6 สีทั้งหมดนี้คุณใส่คอมเมนต์มาซิว่าคุณชอบสีไหนที่สุดนะฮะสำหรับชัยนะชัยชอบสีเบียงก้านะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าเรียบร้อยแต่แอบเปรี้ยวซ่านะครับแต่อีกสีหนึ่งที่ใช้ว่าแซ่บสุดเลยในบรรดา 6 สีนะฮะคือซีดปากเลยอะก็คืออันนี้สีเนี้ยสีแพทสำหรับคนผิวสีเข้มหน่อยนะฮะสีแพทนี่ม่วงนี่นะฮะเจอรี่นะครับน้ำตาลทองอันนี้นะครับหรือจะเป็นแดงลิซ่า3สีเนี้ยนะฮะคนผิวสีเข้มหน่อยนะครับหรือผิว2สีผิวสีน้ำผึ้งทาจะสวย คุณฮะ เดี๋ยวดิฉันจะแต่งหน้าไปปาร์ตี้นะฮะ จะไป Disco กับเขาบ้างไปเต้นระบำนะฮะ อันนี้นะคะก็เป็น party look ที่ชัย create ขึ้นนะฮะ จะไปซ่านะฮะ ก็คือใช้คอลเลกชัน Studio 54 Collection จาก NARS นะครับ Create Look นะฮะ ก็หลายคนอาจจะวิพี่ชัยทำอะไรกับตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะไปปาร์ตี้นะฮะต่อ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ Makeup Collection นะครับ ซึ่งเป็น Limited Edition ล่าสุดจาก NARS ก็คือ Studio 54 Collection นี้เชิญที่เคาน์เตอร์ NARS อันนี้เป็น Limited Edition ฉะนั้นอยากได้ต้องไว สวยไม่กลัวกลัวไวนะครับ เพราะหมดแล้วหมดเลยเชื่อชัย